สวัสดีครับพบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำค่ำของวันที่ 25 มกราคม 2560 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,208.67 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง 1,209.75 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,200.67 ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ 1,203.12 อ่อนตัวลงมาประมาณ 5.62 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ความกระตือรือร้นของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์กระตุ้นนักลงทุนเข้าซื้อหุ้นและสินทรัพย์เสี่ยงเพิ่มสูงขึ้น จนกดดันราคาทองคำอ่อนตัวลง สวนทางกับทิศทางตลาดหุ้นเอเชียที่พุ่งขึ้นทำระดับสูงสุดในรอบ 3 เดือน ตามตลาดหุ้นวอลล์สตรีท ความเชื่อมั่นที่มากขึ้นว่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับนโยบายเศรษฐกิจของสหรัฐ ตามคำสัญญาของนายโดนัลด์ ทรัมป์ที่ให้ไว้ในช่วงการหาเสียงเลือกตั้ง ยังเป็นหนึ่งปัจจัยที่กดดันราคาทองคำ ประกอบกับบรรยากาศการซื้อขายทองคำในตลาดของจีนยังได้รับผลกระทบเชิงลบ เมื่อธนาคารกลางจีนปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อระยะกลางหรือ MLF ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำถูกกดดันจาก IFO เผยความเชื่อมั่นทางธุรกิจในเยอรมนีลดลงผิดคาดในเดือนมกรา ผลสำรวจพบว่าความเชื่อมั่นทางธุรกิจของเยอรมนีลดลงอย่างไม่คาดคิด โดยร่วงลงแตะระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนกันยายน ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าผู้บริหารภาคเอกชนมีมุมมองในแง่ลบเพิ่มสูงขึ้นต่อแนวโน้มเศรษฐกิจของเยอรมนีในช่วงต้นปีนี้ ทั้งนี้ดัชนีความเชื่อมั่นที่สำรวจจากบริษัท 7,000 แห่ง ลดลงสู่ระดับ 109.8 ในเดือนมกราจากระดับ 111.0 ในเดือนธันวาคม ขณะที่ราคาทองคำได้รับแรงกดดันจากทิศทางตลาดหุ้นจีนปิดบวกต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 แม้การซื้อขายจะเบาบางก่อนช่วงวันหยุด ตลาดหุ้นจีนมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจากความหวังว่าผลกำไรภาคเอกชนที่ดีขึ้นจะหักล้าง ด้วยการที่ธนาคารกลางจีนปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อระยะสั้นอย่างไม่คาดคิด สถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้ดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้ปิดบวก 0.22% CSI 300 ตลาดหุ้น A แชร์เซี่ยงไฮ้และเซินเจิ้นปรับบวก 0.3% ขณะที่ปริมาณการซื้อขายลดลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ 4 เดือน ทั้งนี้นักลงทุนในตัวตลาดทองคำยังคงจับตาทิศทางภาษีของสหรัฐ ซึ่งโกลด์แมนแซคคาดการปฏิรูปภาษีของสหรัฐอาจจะเปลี่ยนแปลงตลาดน้ำมันโลก นักวิเคราะห์จากโกลด์แมนแซคมีการคาดการณ์ว่าความพยายามของสมาชิกพรรครีพับลิกันในสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเปลี่ยนแปลงภาษีธุรกิจตามพรมแดนหรือ BTA อาจจะทำให้ราคาน้ำมันดิบไนเม็กซ์ของสหรัฐปรับตัวเพิ่มสูงกว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์ซึ่งจะทำให้เกิดผลผลิตในประเทศจำนวนมาก มาตรการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการผลิตของสหรัฐด้วยการเก็บภาษีสินค้านำเข้า และยกเว้นการเก็บภาษีรายได้จากการส่งออกธุรกิจของสหรัฐ การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ 3 ทุ่มคืนนี้ทางฝั่งสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาบ้าน HPI ครั้งก่อนบวก 0.4% ครั้งนี้คาดการณ์ทรงตัวที่ระดับเดิม 4 ทุ่มครึ่งทางฝั่งสหรัฐเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ ครั้งก่อนอยู่ที่ระดับ 2.3 ล้านบาร์เรล ครั้งนี้คาดการณ์อยู่ที่ระดับ 1.5 ล้านบาร์เรล สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,191 1,180 และ 1,173 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,211 1,220 และ 1,233 สำหรับกลการลงทุน แนะนำนักลงทุนทยอยแบ่งทองคำออกขายหากราคาดีดตัวขึ้น ไม่ผ่านโซนแนวต้านระดับ 1,211 ถึง 1,220 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้การเข้าซื้ออาจจะรอการอ่อนตัวลงมาโดยหวังทำกำไรระยะสั้นจากการดีดตัว โดยราคาไม่ควรหลุดระดับ 1,191 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ วันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ